อัปเดตก่อนเดินทางก่อนจะไปตลาด ป้า มะกอก หันว่ามีมะกอกมันก็
เจ้า
เออเนี่ยก่อนมาซื้อมะกอกก่อนไปตลาด
มะกอก
โอ้
จานละ5 บาท
จานละ5 บาทกะ
เจ้า
นี่ก็จานละ5 บาท
เจ้า
อ๋อ
เหมาะ
เหมาะกะ
มีแต่นี่ละ 5 บาทที่อื่นเปิ้นจะขาย
มันบ่สุก
5 บาทขาย 10 บาท
สุกก็แม่นี่นะนี่มันโลนหมด
เอาแต่ของตัวขายกี่บาท
นี่ลำ
ยายของยาย
นั่นเปิ้นขาย
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมกะ ขาย ฮะ
เอออยู่เนี่ย
1 2 3 4 5 6 7 8
แปด
10 20 30
นี่ก็ยังมีอยู่นะ
ฮะ
ก็ยังมีอยู่ปืนก็มีอยู่
ยังก็
ไปหื้อมา
เอานี่อันนี้ก่อน
เอาเนี่ยก่อนเลยจ้ะ
อันนี้ก่อน
มันเอาเออยายจะมี
แล้วอันนั้นนี่มีอยู่
เออสแกนมานี่ก็ได้100 เดี๋ยวจะให้ยาย
มาจะเอาส้มตัว
เอาไปขายให้ใหม่เนี่ยตังมันมาฮื้อ
ตัวขายส้มกะ
ป้า
แม่นี่อีแม่นี่ขาย
หลวง
ขายมะกอก
รูดกันได้ใหม่เนาะ
เออ
แล้วนี่ของใหม่
ไปขายให้มันหมด
ขายหมด
แปดจานเอาปอ10 จานเห็นบ่
กะ15นะกะ
เออ
สามารถ
แล้วนี่
ตาเสียงแม่
เอาไปกะหาย
ตาเสียงแม่ค้าแม่
พูดกัน15เดิม
เอาเติมสองเป็น10 จานเห็นเนาะ
เอาไป10 จานก็ได้ยาย
อันนี้ป้าจ่ายตังค์แล้ว
เออของป้าใจกับ
เนี่ยเอาไป
ของน้องก็ไปเอาที่ปีใหม่15
มึงพอนั้น
เอาไปกรุงเทพด้วยเหลือไปกินด้วยเพราะกรุงเทพมันแบบนี้ เอาไปใส่ช่องฟิตไว้
แม่นแล้ว
กรุงเทพนี่ขนาดอะเนาะ
งามแต่ก็
งามกอกนี่ถ้ากลัวเสียเดี๋ยวใส่สองจาน
ไปเรากินจานซิม
10 จานนี่50เนาะ
เจ้า
มาหมดจาน
เดี๋ยวอันเจ้าของส้มเดี๋ยวเจ้าของส้มมานี่เถอะเนาะยายจ้างยายใจดี
ป้าใส่จานใส่ไว้นะขาย
จานละ10 บาท จะเอาไปใส่ช่องฟิตกินกินทั้งปีอ่ะ
เจ้ากินทั้ง
เออ
แต่ถ้าใช้ช่องฟิตนี่เหมาะกินได้ตลอด
นี่มันไปหมดนั่นน่ะ
บาง
เออมันไม่มีที่ใส่เพราะรถทัวร์มันไม่มีที่
บางอัน
เออรถทัวร์มันไม่มีที่
ผาดนะเนาะเก้านี่มันส้มลำเก้า
เอาเพิ่นสองแอนแล้วเพิ่นใส่เมื่อกี้ก็ได้สองแอนเนาะค่ะ
ที่แม่บ้านอยู่ไหนเนี่ย
บ้านป้าอยู่บ้านใต้นี่
อยู่บ้านใต้นี่กะ
เจ้า
บ้านใต้แถวไหนแถวบ้าน
หมู่สี่
หมู่สี่อ๋อไม่ใช่สีต้นแก้วสีต้นแก้วในบ้านผม
ไปใส่ไปห้วยใหม่ก่อน
มามามา
จะแกงนะคะ
เอาสักโลหนึ่ง
ก็ได้มาเหมาสัก3-4 โล
เอาโลเดียวก่อน
เอาโลเดียวเหรอโอ้
หวานหมดก็ได้หวานหมดก็ได้เดี๋ยวเอาอันเปรี้ยวก็ได้
หวานหมดค่ะ อันเปรี้ยวนะเหลือแต่เปรี้ยวนี้เนี่ย เอาโลเดียวเหรอเอาแบบนี้เหรอแบบไหน
ฮะเอา
แบบนี้ดีกว่าเนาะ
เนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ย
อร่อย
เอาไปให้แทนคุณหน่อย
อ๋อเอาลูกโตๆนี่ลุงแทนคุณนี่นะ
เอาลูกโตๆนี่ เพื่อนสบายเนาะอยู่บ้านเนี่ยเนาะ
อยู่บ้านด้วยเอาหลานด้วยขายครัวด้วยอะ
ร้านขายครัวด้วย
เออ
หลานตุ้ย
<laughs>
ต้องทำนี่เวลาให้เป็นประโยชน์
ฮะ เออ
อันได้อะ
<laughs>
หลานก็ดีเอา
เนี่ยอยู่บ้านเฮานี่ก็สบายแหละ
เออ
เลี้ยงหลานก็มีความสุขอ่ะ
มันเฮาสบาย แมน
โอ้นี่เดี๋ยวมากอกเนี่ยถ้าไม่เกรงใจคนขายเนี่ยผมเอาเหมาหมดแล้วเนี่ย
เออ อย่าพูด
เอาก็ได้
<laughs> อย่าพูด
เอาให้หมดเลยเอาวาง
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเดี๋ยวสแกน
นี่กันนะ
ตะกี้ลูกบ่าวกับไปเฮือมา
สวยนะเนี่ย
ฮะ
เฮือห้าทำถุงนึง
เดี๋ยวก็
ว่าลูกบ่าวกับมาห้าถุงนึงมาส่งห้าถุงนึง
เออ
มะกอก
ว่าอันป้าน้อยสุดตาเนี่ย
เนื้อเนี่ย
เจ้าป้ามาเนาะ
นั่น
ขาย ต้องได้ใจ มัน ก็สวน นี่ถ้าขัวหางยายนี่นะเอาบะมีนี่เลย
หืม
มันเปรี้ยวดิ
บ่ต้องกลัวเลยเนาะเปรี้ยวนี่ใส่
เจ้าถ้ากลัว ใส่อันอะไรทำไมมันนี่อร่อย
มันอร่อยใช่ไหม
เจ้าอร่อย
มันถ้าอร่อยมากอร่อยมากไหมป้า
ถ้ามันอันนี้มันขาดมันบ่อร่อยนะ
อ๋อถ้าอร่อย
ใส่นะ
ถ้าอร่อยทำไมไม่เก็บกินไว้เก็บไว้กินเองอะ
มันเยอะ <laughs> มันเยอะลงไปนะเนาะ
<laughs>
มันเยอะมากเลยเจ้า
มันเยอะมาก เออ เออเยอะก็เลยมาขายเนาะต้นอยู่สวนแกต้นอยู่ตรง
เจ้า เจ้าอยู่สวนนะสวนของลูกเนี่ย
อ๋อโอ้มีนาละ ผมต้องเอาไปกินที่กรุงเทพ
เจ้ากรุงเทพเหมาะ
ใส่ส้มตำไอ้ต้มปลาต้มไก่
เจ้าโอ้ส้มตำนี่กะตะแปะเอาเด็ดนะกะ
หืม
ช่วยเด็ดนี่ปตะแปะเอาไปใส่ส้มตำ
อืม
ส้มตำอร่อย
ส้มตำอร่อย
โอ้มา เที่ยวตลาดมาเที่ยวตลาดมาอัปเดต เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวขาออกค่อยมาเอา เดี๋ยวขาออกค่อยมาเอา มะละกอ มาอัปเดตตลาดแต่ตลาดเจ๊จูที่แม่ใจ
อันนี้ก่อนไหม
ฮะ เอาไปกินกับลาบนะ
เว้ยมันฝั่ง
<laughs> เออ ปาด ปาด
มีความเฟ้ยบนฝั่งนั่ง
ไม่ใหญ่มายาวครับเธอเนี่ย
ไม่ป่วยการไปอยู่ฝั่ง
นี่เลย
ของนักล่าของเอาไปครับบอกเอาไปต้องเครื่องย้ายนะ
ฮะ เออ
20 บาท
เอาไปกินกับลาบ
เอากำเดียวนั่นแหละลงไปนั่น
ว่าอย่าบอกว่า
มาคักแล้วมาคมนี่เนาะ
น้ำมันเคยไปใส่เขาเดี๋ยวนี้ ไม่ดูใส่
พากันมาอัปเดตตลาดเจจู
เจ๊จูค่ะ
มะกองขายของไหม
มะกอกไหม
มะละกอมะละกอ
มะละกอของยาย
ย้ายก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวเอาไปกินสุกเนี่ย
จ้ะ อยากเอาอะไรแบบกัน
อ่า เอาหลายๆแกนเลยเนาะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เหมาเลยได้ก่อน
จ้ะได้เลย
<laughs> บอกกล้าเหมาแล้ว
ถ้าเมาได้ยายอย่าลดนะ
เมื่อเช้าเอาไปแก้ตัวเมื่อเช้ากินมะละกอสุกแต่ไม่สุก โอ้ต้องมาอัปเดต เชเดต เดี๋ยวขึ้นให้มา เอาอย่างเนี้ย
มันกู้เจ้า
ฮะ
มันกู้
มันกู้
เจ้า สุกแล้วเจ้า
มันกู้ มันกู้10 บาทเป็นยังไง ยืมอีก10 บาทสิ ไว้แล้ว ก็ยังเดี๋ยวมีคนจ่ายแทนอยู่ ดู พามา <coughs> อุตส่าห์มาเองเนี่ย
คนว่าจะตั้งมันมีเขาเลี้ยงใจจบใจ ตัวน้อย
อดอดอด วันนี้ผู้ช่วยเด็กกะว่าจะมากิน มาซื้อเนื้อไปลาบ <laughs> วันนี้วันที่5 ธันวาอดแล้ววันนี้ไม่มีโอกาสได้กินละ โอ้พริก
โอ้พี่แกนหลวงน้ำลูก
ผักหน้าหนาวผักหน้าหนาว งามคักนะผักหน้าหนาวงามมาก อากาศมันดีเนาะอากาศมันให้ อากาศมันเย็นสบายสบาย
ว่าราคาอีกก่อน
เนี่ยเอาเนี่ยเอาผักเนี่ยดูว้าวดูดิ
นี่เหรอ นี่
อันนี้
ต้นหอมมาแล้ว
ต้นหอมมาได้
ต้นหอมมัด5 บาท
ต้นหอม
เอาใจ
เดี๋ยว
อันนี้มันสแกน
อ๋อสแกน
เอานี่หัน
เจ้า มะละกอ
มาแล้วก็
จะมะละกอดูดิ มะละกอลูกเอาสัก2 ลูกก็ลูกเท่าไหร่ป้า ฮะ เอาลูกใหญ่
30
มาอุดหนุน
เอาห้า นี่เอา 50เอาสองนั้นนะ
ฮะ 2 อัน 50อ๋อเอาค่ะ
เอาที่แกนของแกนนะคะ
<laughs> เอา 2 แกนนะ ไม่ได้เอาตังสดมา
ก็สองแกน50เอาอย่างแหม
เอาอะไรอีก เอาเหล็กไว้เนี่ย โอ้ชอบมะเขือยาวมากเลย
อ่ากัน
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ไม่ค่อย
<laughs> อันนี้ฟักทองนี่แกงอร่อยอร่อยนะแกงล้ำลำเนาะ เอาไปนี่อันนี้แกงลวกเนาะ
แกงลวกก็ได้ แกง
อันนี้ตัวนี้
เอาอีกเอาอีกมันวันนี้มาอัปเดตตลาดซะหน่อยก่อนกลับกรุงเทพ
อันนี้ก็5 บาท จ้ะ
พอได้กันไหมเนี่ย
น่าก็5 บาท
แกงเลยกับลาบด้วย
เอาไปแกงกับลาบ เอาเท่าไหร่ก็เอาใส่ห่อใส่ถุง
เอาใส่ถุงก่อนเดี๋ยวอันต้นหอมจ้ะ เดี๋ยวใส่ถุง ต้นหอมกับใจกันเนาะ
เราร่วมกันนะแก
50 65มาอันนี้
หน้าสดนี่สวยดี
เอ้ย
คนงามนี่ออกสื่อได้
ครับ
ไม่ต้องแต่งหรอก
65 บาท
65 บาท
65บวบไม่เอาเหรอ
เอาไหม เอาไปทำเลย
บ่เอาบ่มันบ่ได้แกง
มันคุณเอิดเนาะ
มันไม่ได้แกงมันไม่ได้กิน
ฮะเอิดนี่เอาช่องนั่นไง
มันเอาไปกับลาบไปเลย ไว้ไหมล่ะแค่ เอาเลย
ครับผมไปอัปเดตตลาดมาวันนี้ได้ของกิน ได้มะละกอ2 ลูกเบ้อเร่อเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณ FC ขอบคุณทุกการรับชมครับผม เจอกันคลิปต่อไปนะครับ